อดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์ณ วัดศรีบูรพาราม ตำบลวังกระแจ อำเภอเมือง จังหวัดตราดครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันจันทร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกธนการใคร่ควร ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือ อดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์ พร้อมด้วยนายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเข้าร่วมงาน โดยหลวงปู่บัวถามโกเป็นประธานวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์ มีศิษยานุศิษย์จำนวนมากร่วมบุญพระป่าสามัคคีกันอย่างเนืองแน่น ประวัติโดยย่อเดิมวัดศรีบูรพารามเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่เพียงไม่กี่รูป จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีญาติโยมและชาวบ้านที่ศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์ก่อสร้างเป็นวัดขึ้นมา ใช้ชื่อว่าวัดเกาะตะเคียน ทำการฝังลูกนิมิตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และมีการพัฒนาเรื่อยมาจนเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีบูรพารามจบจนปัจจุบัน และปัจจุบันวัดนี้นับเป็นศาสนสถาน ที่เป็นที่รู้จักและเคารพเลื่อมใสของชาวจังหวัดตราดและเพื่อนบ้านใกล้เคียง ด้วยความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยเจ้าวาดรูปแรกและรูปปัจจุบัน คือพระครูสังฆกิจบุรพา หรือหลวงปู่บัวถามโก จวบจนกระทั่งปัจจุบันได้สร้างพระมหาเจดีย์ขึ้น เพื่อเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนชาวตราดต่อไปครับ
นี้ก็ขอให้ อันหนึ่งก็คือสุขภาพของเราต้องแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้